Hello สวัสดีค่ะหลิวเอง Hello Hello วันนี้นะคะเราก็จะมาเอาสกุชี่แช่ช่องฟรีซกันนะคะ ก็เราเลือกเป็นตัวนี้นะแฮมเบอร์เกอร์เลย เพราะมันไม่ slow ไม่ค่อย slow นะ เราจะมาลองดูจากไอ้นี่นะ ไม่ค่อย slow นะ อันนี้ด้วยไม่ slow เลย อันนี้ด้วยนะ โอเคค่ะ เราจะแช่3ตัวนี้นะ ไปดูกันเลยนะคะตู้เย็นอาจจะลุกเนาะ เดี๋ยว ตรงนี้เลย อ้อย นี่นะ แล้วต่อมานะคะ เราก็จะมาทำการ ตัดเล็บเรานะคะ คือการตัดเล็บมันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยนะ คือที่เราไว้เล็บใน เราว่าตอนที่เราบีบสกุชชี่ไงเราเล็บนิ้วก้อยเราอะไป จิกสกุชชี่เลยนี่นะ นะคะมันยาวอะเราปล่อยไว้นานนะไม่เป็นไรหรอก ตัดแม่งไปเถอะ อันนี้ไม่ยาวเลยนะคะยาวแค่เล็บเดียวนะนิ้วเดียวด้วยนะ อุ้ยแม่ร่วง โอเค เราไม่มีที่วาง ไม่เป็นไรหรอก ต้องทำใจ นี่นะ
You ask me if I love you forever. I really don't know.
คือเราถือไม่ไหวแล้ว เอาที่ตั้งกล้องดีกว่า คือเราไม่ได้ใช้กล้องนะเราใช้โทรศัพท์ นี่ก็คือไม้เซลฟี่เราทำเอง ไม่ใช่หรอกพ่อ อ้ายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ย เมื่อกี้มันดับนะ อ้ายเดี๋ยวเปิดแฟลชดีกว่า ไม่กล้าเลย
Yeah, I promise you, baby, I'll never let your heart break. I promise to break
ไม่ได้แล้วกู ตายแล้ว
Now, babe, you know I love you.
โอ้โห คือมัน
I love you today.
นี่นะ โอ้ย ไม่ชัดเลยอะ
If I love you forever, I really don't know.
อุ้ยตก
But maybe.
นี่นะ อุ้ย อีกแล้ว
Yeah, I promise you, baby, I'll never let your heart break.
อาจจะเห็น ไม่ชัดนะ
I promise to break all the promises I made.
นิ้วฉัน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เฮ้ย เดี๋ยวลืมเลยนี่
Let your heart
สกุชชี่ ไปดูกัน
promise to break all the promises I
ให้มันผ่านไปหลายนาทีแล้ว เอามา
Yeah, I promise you, baby, I'll never let your heart break.
นี่นะ
I promise to
นี่นะคะ
all the
ก็สโลว์อยู่เหมือนกัน ฮะ ใช่จ้ะ นี่นะก็สโลว์เหมือนกัน นี่นะคะจากเดิมที่มันไม่สโลว์เลยนะ แต่อันนี้สโลว์แล้วนะ แล้วก็อ้ายอันนี้ไม่รู้นะ ว้าว แม่ อีบื้ออยู่ข้างใน นี่นะคะ คือมันสโลว์ อันนี้ไม่รู้นะ อ้ายสโลว์เหมือนกัน แต่ตำหนิรอบนี้เลยนะคะ
Yeah, I promise you, baby, I'll never let your heart break.
ก็นี่นะ
I promise to break.
โอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย